เออ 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 ขอเชื้อเชิญวันอาทิตย์ ปฏิบัติ มุ่งสู่วัด สำชุก สุขเหลือหลาย พิจารณานามรู้อยู่ทั้งรูปกายเออ จะได้คลายยึดมั่น สิ่งทั้งปวง เมื่อย่างเดินก็กำหนด ทั้งขวาซ้าย เป็นอุบายจิต ไม่คิด ตะขิดตะขวง ทั้งพองยุบ เห็นความจริง ไม่หลอกลวง เพื่อตักตวงกุศลดี ตั้งในธรรม จนได้ถึงความสงบหมดแล้วทุกข์ ธรรมะจะฉุด หลุดพ้น ไม่ถลำมีความดีบุญกุศล ไว้จดจำ จิตจะนำช่องทางสุข หลุด อ่างบาย